ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ minerva tarot ค่ะ คลิปนี้คือแรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบหัวข้อปาฏิหาริย์รักนี้สำหรับคนที่เจอคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะดิวอยู่กับ soulmate ทวินเฟลม นะคะ มีความต่างกันและก็มีความเหมือนกันมากๆ เป็นคนที่มีศีลเสมอกันค่ะ มีความเท่าเทียมกันอย่างน่าอัศจรรย์ใจเลยทีเดียว เป็นเหมือนหยินกับหยางนะคะ และก็นะคะคุณเป็นเหมือนคู่ที่เทวดาจัดสรรจิตวิญญาณจัดสรรให้มาพบเจอกันสำหรับปาฏิหาริย์รักนี้ของคุณนะคะ ก็คือการที่คุณจะได้รับการฟื้นฟู เยียวยาจิตใจนะคะ อดีตของคุณนะคะ การตระหนักรู้ภายใน การปกป้องนะคะ ใครบางคนการเรียนรู้ที่จะอยู่กันนะคะ ด้วยความรักอันไร้เงื่อนไข การปล่อยวางนะคะ จากชีวิตเดิมๆนะคะ และกลับคืนสู่จิตใจจิตวิญญาณอย่างแท้จริง นี่ก็คือปาฏิหาริย์นะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ